ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติราชการตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของนางสาวณสุดา พิโมกข์ภูชนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองจิก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ในรอบ 6 เดือน ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ตำแหน่งหน้าที่พิเศษที่ได้รับการแต่งตั้ง 1. รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดรัตนชมพู 2. รองประธานเขตคุณภาพกบินทร์บุรี 3 3. รองประธานคณะกรรมการศูนย์วิชาการภาษาไทย ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองจิกดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นำกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ด้วยนวัตกรรมด้านการบริหารที่เป็นเลิศ ยึดหลักการมีส่วนร่วมของบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ดังนี้ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2567 ปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning และพัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดแนวทางการบริหารวิชาการที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งดำเนินงานตามนโยบายของสพฐ สพป ปราจีนบุรีเขต 2 และจุดเน้นควิกวินประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2568 แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 งานดังนี้ 1. บริหารงานวิชาการ ดำเนินโครงการประกันคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ PDCA มีขั้นตอนดังนี้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดนักเรียนเป็นกลุ่มคุณภาพ จัดทำแบบฝึกนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหา จัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน กลุ่มที่มีความสามารถพิเศษ เก็บบันทึกข้อมูล และสรุปรายงานผลประจำเดือน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสพฐ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ผลที่เกิดกับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจิก มีผลการทดสอบ RT เฉลี่ย 83.50 NT เฉลี่ย 87.50 ลำดับที่ 4 ของเขตพื้นที่ และ O-NET ลำดับที่ 21 ของสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ร้อยละ 100 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 เหรียญทอง ในการจัดกิจกรรมคัดลายมือ จากสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นสพฐ.คือการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ 2. บริหารงานงบประมาณ 1. ตรวจสอบเอกสารทางบัญชีทุกเดือน ให้มีความโปร่งใส ถูกต้อง ตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน 2. โรงเรียนบ้านหนองจิก ได้รับการสนับสนุนในการระดมงบประมาณจำนวน 254,000 บาท จากกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2567 3. โรงเรียนวัดวังหวาย ได้รับการสนับสนุนในการระดมงบประมาณจำนวน 180,000 บาท จากกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 4. โรงเรียนวัดรัตนชมพู และโรงเรียนวัดวังหวาย ได้รับงบประมาณโครงการสุขาดีมีความสุข จำนวนโรงเรียนละ 10,000 บาท 5. โรงเรียนบ้านหนองจิก ได้รับงบปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และสิ่งก่อสร้าง จำนวน 254,000 บาท 6. โรงเรียนวัดรัตนชมพู ได้รับงบประมาณโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์สำหรับห้องเรียน DLTV จำนวน 32,000 บาท และ 7. โรงเรียนวัดรัตนชมพู ได้รับงบประมาณโครงการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยนักเรียน จำนวน 20,000 บาท จากอบต.วังดาล ด้านการบริหารงานบุคคล การพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้จัดทำผลงานทางวิชาการ ให้คำแนะนำในการทำงานด้านวิชาการ ให้ครูได้เข้ารับการพัฒนาตนเอง ส่งผลให้คณะครูโรงเรียนบ้านหนองจิก ได้รับประกาศเกียรติคุณวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการสอนภาษาไทย ของสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 ดังนี้ นางสาวจุฑารัตน์ บัวจำปา นางสาว Suttida Kosoongnern นางสาวอภกร ทุมมันตา และนายชานนท์ พรหมโสภา อีกทั้งยังได้ประกาศเกียรติคุณวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้โครงการปฐมวัย เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ของสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 และเหรียญทองแดงของศึกษาธิการจังหวัดปราจีนบุรี ได้แก่นางสาวอรยาใจทัศน์ ด้านบริหารงานทั่วไป จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามนโยบายการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% จัดหาทุนให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองจิก และโรงเรียนวัดรัตนชมพู จำนวน 14,200 บาท จัดอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ให้กับนักเรียนได้รับประทานอาหารอย่างเพียงพอครบถ้วน 100% ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี 2567 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเด่นสพฐ คือเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองจิก และโรงเรียนวัดรัตนชมพู ดำเนินการติดกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของสถานศึกษา และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการศึกษาเพื่อการมีงานทำ นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสพฐ คือปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองจิก ได้จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการ โดยใช้ BNJS Model บ้านหนองจิก School Model ดังนี้ B Behavior สังเกตพฤติกรรมครู นักเรียน และชุมชน เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการมอบหมายงานคณะครูได้อย่างเหมาะสมกับความถนัดของแต่ละบุคคล และนำหลักการนี้ไปใช้ในการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้หลักการมีส่วนร่วมของบวร บ้าน วัด โรงเรียน การมีส่วนร่วมของครู และบุคลากรทุกคน ยึดหลักครองตน ครองคน ครองงาน N Network การสร้างเครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองจิก มีการสร้างเครือข่ายการศึกษา โดยมีการประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินการการจัดการศึกษา และการขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสนับสนุนกิจกรรม และการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านหนองจิก J Joy Learning เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองจิกดำเนินการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้บริหารและครู เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการ PLC S Success ความสำเร็จ จากการบริหารจัดการโรงเรียน ได้ก่อเกิดความสำเร็จตามนโยบายต้นสังกัด และเป้าหมายของโรงเรียน ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้รับเกียรติบัตรในการพัฒนาตนเองดังนี้ 1. เป็นผู้นำผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายและวินัยสำหรับบุคลากรในสังกัด สพป.ปราจีนบุรีเขต 2 2. การอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพด้านสื่อและ ICT 3. เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมเด็ก และเยาวชนวังดาล ประจำปี 2567 ณ สำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ 11 สาขาวัดทุ่งแฝก ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเด่นสพฐ คือส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพครบ 5 ขั้นตอน ผลที่เกิดขึ้น 1. นักเรียนร้อยละ 85 มีทักษะการอ่านออกเขียนได้ 2. ครูผู้สอนร้อยละ 100 มีนวัตกรรมในการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนอย่างเป็นระบบ 3. ครูผู้สอนทุกคนมีสื่อในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และอ่านเขียนคล่องอย่างมีประสิทธิภาพ 4. นักเรียนร้อยละ 100 ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ ด้านที่ 5 การให้ความร่วมมือระหว่างองค์กรและหน่วยงานต้นสังกัด ให้ความร่วมมือในการทำงานของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้ประสานงานในการขอรับงบประมาณดำเนินโครงการค่ายคุณธรรม สร้างสรรค์คน ของโรงเรียนในกลุ่มตำบลวังดาล จำนวน 50,000 บาท ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน